เอ๊ะ ฝ่าบาทเป็นอะไรไปพะยะค่ะ เอ๊ะ ฝ่าบาท ทำไมอยู่ๆถึงกระอักเลือดได้ล่ะ อย่า ไป ฝ่าบาทรีบยกเกี้ยวมาพาฝ่าบาทกลับวัง พระตำหนักจรุงจิต เอ๊ะ หลิวกงกง บาดแผลที่หลังฝ่าบาทมันเกิดอะไรกันขึ้น องค์หญิงคงยังมิทราบ ฝ่าบาทได้มีคำสั่งปลดนางสนมทั้งหมดโดยพลการ เพื่อแต่งตั้งท่านเป็นพระมเหสี ทำให้ไทเฮาทรงกริ้วมาก ถูกลงโทษให้คุกเข่าที่พระตำหนักฉือหนิงทั้งคืน ทั้งยังถูกไทเฮาโบยหนักๆอีกหลายสิบที จนเกือบจะทนไม่ไหว ยังไม่ทันได้รับการรักษาก็รีบออกไปหาท่าน คาดไม่ถึงว่าจะพบภาพเหตุการณ์เมื่อครู่เข้า ทำให้ทรงโกรธจนจิตใจร้อนรุ่มถึงได้เป็นเช่นนี้ขอรับ เขา ทำเพื่อข้าถึงได้ องค์หญิงกระหม่อมรับใช้ฝ่าบาทมาหลายสิบปี ไม่เคยเห็นฝ่าบาทเป็นเช่นนี้มาก่อน ทำให้ปวดใจยิ่งนักพะยะค่ะ กระหม่อมขอให้องค์หญิงช่วยอยู่ข้างกายฝ่าบาทอย่างน้อย ก็รอให้ฝ่าบาทฟื้นขึ้นมาก่อนได้ไหมพะยะค่ะ อย่างนั้น เล่อเถา รอข้า อย่าไป เฮ้ เล่อเถา เอ๊ะ ฝ่าบาทท่านตื่นแล้วเหรอ หมอหลวงบอกว่าบาดแผลของท่านไม่ได้รับการรักษาได้ทันท่วงที ทำให้มีเลือดคลั่งอยู่ภายใน บวกกับโกรธจนอัดอั้น ถึงทำให้กระอักเลือดออกมา มานี่ ดื่มยา เอ๊ะ เป็นอะไรไปเพคะฝ่าบาท ทำไมถึงเงียบไปอย่างนั้นล่ะ เอ๊ะ ที่แท้ก็ไม่ได้ฝันไปนี่นา ไม่ใช่ฝันเพคะ งั้นเจ้าคิดจะอยู่กับข้าไม่ไปไหนแล้วใช่ไหม เพคะ ก็ต้องเป็นเช่นนั้น ท่านบาดเจ็บขนาดนี้ทำเรื่องวุ่นวายอย่างกับภรรยาที่จะถูกทอดทิ้งยังไงอย่างนั้นล่ะ ถึงข้าจะใจร้ายยังไง ก็คงทิ้งคนเจ็บไม่ได้หรอกนะ เอ๊ะ อืม เสด็จพ่อ เอ๊ะ ดีจัง เล่อเถาข้าดีใจมากเลย เอ๊ะ ควรตาย ทำไมข้าถึงหลงความหล่อของเขาอีกนะ ใจเย็นเล่อเถา เอ๊ะ ทำไมเจ้าถึงไม่สนใจข้าล่ะ ฝ่าบาท ยานี้หกหมดแล้ว งั้นเหรอ งั้นข้าให้คนยกมาให้ใหม่แล้วกันนะ ข้าว่าไม่ต้องหรอกพะยะค่ะ เสด็จพ่อโตขนาดนี้แล้ว ไม่ได้ดื่มสักถ้วยคงไม่ตาย มีลูกที่ไหนด่าเสด็จพ่ออย่างเจ้ามั่ง เจ้าเด็กนี่เอาไว้ไม่ได้ เล่อเถา ข้าได้ยินมาว่าเสด็จพ่อเอาทหารไปล้อมจวนราชเลขา ทั้งยังข่มขู่เจ้าอีก เขาอายุขนาดนี้ยังทำตามใจเป็นเด็กๆไม่รู้ความ ข้าต้องขอโทษเจ้าแทนเขาด้วย อับอาย ข้าบุ่มบ่ามเอง ข้าต้องขอโทษเจ้าด้วยนะ เล่อเถา ถ้าเจ้าไม่เต็มใจที่จะอยู่ในวังนี่ ข้าจะทำทุกวิถีทางเพื่อช่วยเจ้าให้ออกไปจากที่นี่ซะ เอ๊ะ ขอบคุณมากค่ะเอ๋อ ข้าจะอยู่ที่นี่จนกว่าเสด็จพ่อของเจ้าจะหายดีแล้วกันนะ <laughs> คิดไม่ถึงละสิเคอเอ๋อ นางรับปากแล้วว่าจะไม่จากไป ต่อให้เจ้าขุดกำแพงให้นาง นางก็ไม่ไปหรอกน่า <laughs> แต่ว่าเรื่องเป็นพระมเหสีคงไม่มีทาง ถ้าเจ้าไม่อยากเป็นพระมเหสี เอ๊ะ ข้าหวังเพียงว่าจะได้อยู่กับเจ้าตลอดไปนะ เอ๊ะ จากนี้ต่อไป ข้าจะอยู่เป็นเพื่อนเจ้าเฝ้ารอเจ้า ข้าจะรอวันที่เจ้าหันกลับมาหาข้า เรื่องนั้น เอ๊ะ เล่อเถา ตอนข้าเข้ามาเห็นเหยียนหลิงรอฟังข่าวของเจ้าอยู่ที่ประตูด้านนอก ท่านราชเลขาก็คงจะเป็นห่วงเจ้ามาก งั้นข้าจะกลับไปดูสักหน่อย เอ๊ะ ลุกขึ้น กษัตริย์ตรัสคำไหนคำนั้น เมื่อพูดได้ข้าก็ต้องทำได้สิ เดินมาตั้งนานแล้ว ยังไม่ถึงอีกเหรอเพคะ ฝ่าบาทจะให้หม่อมฉันดูอะไรกันแน่ ทำไมถึงมีลับลมคมในเช่นนี้ล่ะ ถึงแล้วล่ะ เอ๊ะ อืม เอ๊ะ นี่มัน โอ้โห เจ้าชอบไหม เมื่อครั้งที่เจ้าออกจากวังไป ข้าได้สั่งให้คนบูรณะตำหนักนี้ขึ้น ในที่สุดวันนี้ก็สร้างเสร็จแล้วล่ะ ข้าได้ปลูกดอกจือไปที่เจ้าชอบไว้ในสวน ดอกวิสทีเรีย ยังมีกระต่ายกับลานน้ำพุ อ๋อ ใช่สิ ข้าสั่งให้คนซ่อมแซมบ่อน้ำแร่ด้านหลังตำหนักอีกด้วยนะ เจ้าเห็นแล้วจะต้องชอบมากแน่ๆ ที่นี่มีข้ารับใช้ทั้งหมด 88 คน เจ้าสั่งให้พวกเขาไปซ้าย พวกเขาย่อมไม่กล้าไปขวา เล่อเถา เจ้าจะไม่ลองคิดทบทวนที่จะเป็นพระมเหสีของข้าจริงๆนะเหรอ?